วันนี้ เราเห็นสิ่งที่เกิดเห็นอะไรคะที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย เห็นเหตุการณ์เห็นข่าว ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย บนพื้นแผ่นดินโลกนี้ซึ่งเราได้อาศัยอยู่ในประเทศของเราคือประเทศไทย
อย่าบอกหลาน
พระเจ้าบอกกับเราให้เราทั้งหลายอย่ากลัวเลยพระเจ้าบอกกับเราอย่างนั้นใช่ไหมคะว่าอย่ากลัวเลย
เขาจะ
แล้วเรามีท่าทียังไง กับ ความกลัวที่มนุษย์หลายๆคนนั้นกลัว วันนี้ข้าพเจ้าจึงได้นำถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า มากล่าวกับพี่น้องธรรมิกชนทุกท่านในพระธรรม เอสรานะคะบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดหัวเรื่องที่ข้าพเจ้าได้นำพระวจนะคำของพระเจ้ามาข้าพเจ้าให้ชื่อว่าเมื่อเราร่วมมือกับพระเจ้าเราจะกลัวสิ่งใด เพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านนั้นอยู่กับท่าน พระหัตถ์ของพระเจ้านั้นอยู่กับใครคะอยู่กับเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันสรรเสริญพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานอีกครั้งก่อนที่จะเข้าสู่การศึกษาถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าข้าขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ใช่พระบิดาเจ้าข้าเราจะกลัวสิ่งใดอีกเล่าพระบิดาเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นอยู่บนศีรษะข้าพระเจ้าทั้งหลายเช่นเดียวกับพระองค์ได้ทรงกล่าวว่าเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นอยู่อยู่บนชีวิตของท่านเอสราและผู้รับใช้ของพระองค์นั้นที่ได้กล่าวถ้อยคำแห่งพระวจนะแห่งความจริงนั้นได้มองให้เราทั้งหลายได้มองเห็นมองดูที่พระองค์และเราทั้งหลายจะสามารถเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเพราะว่าในเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ของโรคร้ายโรคระบาดและรวมถึงการเศรษฐกิจต่างๆการดำเนินชีวิตและการที่มีชีวิตอยู่ในครอบครัวอยู่ในความหวาดหวั่นหวาดกลัวต่อสิ่งต่างๆนั้นที่คนทั้งโลกนี้กำลังหวาดกลัวแต่พระองค์ทรงตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าเราอยู่กับเจ้าเราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราทั้งหลายนั้นจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเมื่อเราทั้งหลายเดินติดตามองค์พระบิดาพระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าผู้ประทานสติปัญญานั้นให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นที่ข้าพระองค์ยำเกรงคือพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ได้มีพระอื่นใดแต่ข้าพระองค์มีพระเจ้าแต่เพียงพระนามเดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงประทับนั่งอยู่ในชีวิตจิตใจจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งอยู่ในบัลลังก์จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตาประทานความรู้และความเข้าใจนั้นให้กับเราทั้งหลายด้วยเถิดเพราะว่าถ้อยคำแห่งความจริงนั้นเราทั้งหลายจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเหมือนผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระองค์พระบัญญัติกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระองค์ทั้งสิ้นเพื่อเราทั้งหลายจะกระทำทุกสิ่งตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ตามใจปรารถนาของเราเองขอบพระคุณพระองค์จึงอธิษฐานขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนสรรเสริญพระเจ้า พ วจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมเอสราบทที่เจ็ด หัวเรื่องก็คือเอสราและพรรคพวกมากรุงเยรูซาเล็ม ใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ ได้กล่าวไว้เช่นนั้น แต่ใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ฉบับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ว่าการมาและภารกิจของเอสรา เราจะสรรเสริญพระเจ้าเพราะเนื่องด้วย ท่านผู้นี้ได้กระทำตัวให้เป็นแบบอย่าง ให้แก่เราทั้งหลายทุกคนที่จะเรียนรู้ น้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ เอสราบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งนะคะ ไปจนถึงข้อที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อมาในราชการของอาราธาเซอร์ซิสกษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เอสราบุตรเสไรอาผู้เป็นบุตรอาซาริยา ผู้เป็นบุตร อิคียา ผู้เป็นบุตร
ชัลลูม ผู้เป็นบุตรสาโดก ผู้เป็นบุตรอาฮีทูบ ผู้เป็นบุตรอามาริยา
ผู้เป็นบุตรอาซาริยา
ผู้เป็นบุตรเมราโยธ ผู้เป็นบุตรเสราหิยา
ผู้เป็นบุตร
อุซี ผู้เป็นบุตรบุคี ผู้เป็นบุตรอาบีชูวา ผู้เป็นบุตรฟีเนหัส ผู้เป็นบุตรเอเลอาซา ผู้เป็นบุตรอาโรนมหาปุโรหิต
เอสราคนนี้ได้ขึ้นไปในจากบาบิโลน ท่านเป็นธรรมจารย์ชำนาญในเรื่องธรรมบัญญัติของโมเสส ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานให้ และกษัตริย์ประทานทุกอย่างที่ท่านทูลขอ เพราะว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน มีบางคนในอิสราเอล และในบรรดาปุโรหิต บรรดาคนเลวี บรรดานักร้องและคนเฝ้าประตู และบ่าวไพร่ประจำพระวิหารได้ขึ้นไปด้วยถึงเยรูซาเล็มในปีที่เจ็ดแห่งราชการกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิส และท่านมา
ถึงเยรูซาเล็ม
ในเดือนที่ห้าซึ่งเป็นปีที่เจ็ดของกษัตริย์
เพ
ราะในวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่งท่านได้เริ่มขึ้นไปจากบาบิโลน และในวันที่หนึ่งของเดือนที่ห้าท่านมายังเยรูซาเล็ม เพราะว่าพระหัตถ์ประเสริฐของพระเจ้าของท่านอยู่กับท่าน เพราะเอสราได้ตั้งใจของท่านที่จะศึกษาพระธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และทำตามและสอนกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระองค์ในอิสราเอล จดหมายจากกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสถึงเอสรา ต่อไปนี้เป็นสำเนาจดหมายซึ่งกษัตริย์อาราเซอร์ซิสพระราชาแห่งอิสราเอลปุโรหิต ผู้เป็นธรรมจารย์ ผู้เรียนรู้ในเรื่องราวของพระบัญญัติของพระยาเวห์และกฎเกณฑ์ของพระองค์เพื่ออิสราเอลว่าอาราเซอร์ซิสกษัตริย์
กษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลาย
ถึง
ถึงเอสราปุโรหิต ธรรมาจารย์ของ
ธรรมบัญญัติ
ธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของฟ้าสวรรค์
บัดนี้
เราออกกฤษฎีกาว่าประชาชนอิสราเอลคนหนึ่งคนใด
หรือปุโรหิตของพวกเราหรือคนเลวีในราชอาณาจักรของเราผู้ซึ่งสมัครใจไปยังเยรูซาเล็มก็ให้ไปกับเจ้าได้
เพราะกษัตริย์และที่ปรึกษาทั้งเจ็ดคน
ได้
ได้ใช้เจ้าไป
ให้
ถามถึงยูดาห์และเยรูซาเล็มตามพระธรรมของพระเจ้าของเจ้า
เจ้า
ซึ่งอยู่ในมือเจ้านั้น
และให้นำเงินและทองคำที่กษัตริย์และที่ปรึกษาของพระองค์สมัครใจถวายแด่พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ประทับในเยรูซาเล็ม
พร้อมทั้งเงินและทองคำทั้งสิ้น
สิ้น
ซึ่งเจ้าจะหาได้ทั่วไปในมณฑลของบาบิโลนพร้อมกับของถวายด้วยใจสมัครของประชาชนและปุโรหิตที่สมัครใจถวายแด่พระนิเวศของพระเจ้าของเขาซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม
แล้วด้วยเงินนี้เจ้าจงขยันขันแข็งซื้อวัวผู้แกะผู้และลูกแกะกับธัญบูชาคู่กันและเครื่องดื่มบูชาคู่กันและเจ้าจงถวายสิ่งเหล่านี้บนแท่นบูชาของพระนิเวศแห่งพระเจ้าของเจ้าซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม
ส่วนเงินและทองคำที่เหลืออยู่นั้น
เจ้า
และพี่น้องของเจ้าเห็นดีที่จะทำอย่างไร
ก็จง
ทำเถิด
ตาม
พระประสงค์ของพระเจ้าของเจ้า
เครื่องใช้ซึ่งได้มอบให้เจ้าสำหรับการปฏิบัติในพระนิเวศของพระเจ้าของเจ้าเจ้าจงมอบถวายไว้ต่อพระพักตร์พระเจ้าแห่งเยรูซาเล็ม
และสิ่งใดๆซึ่งยังต้องการสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าของเจ้า
ซึ่งเจ้าจะต้องจัดหานั้น
เจ้าจงจัดหาให้จากพระคลังของกษัตริย์
และเราคือกษัตริย์อาราธาเซอร์ซิสได้ออกกฤษฎีกาไปยังนายคลังในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตกว่าสิ่งใดๆที่เอสราปุโรหิตธรรมจารย์ของธรรมบัญญัติแห่งพระเจ้าของฟ้าสวรรค์ต้องการจากท่านจงดำเนินการให้เขาด้วยความขยันขันแข็ง
ถึงเงินหนักสาม พันสี่ร้อยกิโลกรัม และข้าวสาลีถึงหนึ่งหมื่นกิโลกรัมเหล้าองุ่นสองพันลิตร น้ำมันสองพันลิตร และเกลือไม่จำกัดจำนวน
สิ่งใดที่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ทรงบัญชา จงทำให้ให้อย่างเต็มขนาดสำหรับพระนิเวศของพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เกรงว่าพระพิโรธของพระเจ้าจะมีต่อดินแดนของกษัตริย์ และบรรดาโอรสของพระองค์
เราขอแจ้งแก่ท่านทั้งหลายด้วยว่า ไม่เป็นการถูกต้องตามกฎหมาย ที่จะเอาบรรณาการค่าธรรมเนียม
หรือ
ภาษี
จาก
คนหนึ่งคนใด ในบรรดาปุโรหิต
คนเลวี นักร้อง คนเฝ้าประตู บ่าวไพร่ประจำพระวิหาร หรือ
ผู้รับใช้อื่นๆของพระนิเวศของพระเจ้านี้
ส่วนเจ้าเอสรา ตามพระสติปัญญาแห่งพระเจ้าของเจ้าที่เจ้ามีอยู่ จงแต่งตั้งพนักงานผู้ปกครอง และผู้พิพากษาที่จะพิพากษาประชาชนทั้งปวงในมณฑลฟากแม่น้ำข้างตะวันตก คือทุกคนที่รู้บรรดาธรรมบัญญัติของพระเจ้าของเจ้า และคนเหล่านั้นที่ไม่รู้ เจ้าทั้งหลายจะต้องสอน
ใครที่ไม่เชื่อฟัง
พระบัญญัติของพระเจ้าของเจ้า
และกฎหมาย
ของกษัตริย์ก็ให้พิพากษาลงโทษเขาอย่างเคร่งครัด จะเป็นโทษถึงตาย หรือถึงเนรเทศ หรือถึงริบทรัพย์ของเขา หรือถึงจำขังก็ได้ สาธุการแด่พระยาเวห์
พระเจ้า
แห่งบรรพบุรุษของเรา ผู้ดลพระทัยของกษัตริย์ที่ให้เสริมความงาม
แก่
ความงามแก่พระนิเวศของพระยาเวห์ซึ่งอยู่ในเยรูซาเล็ม
และโดยความรักมั่นคงของพระองค์
ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความชอบต่อพระพักตร์กษัตริย์ และ
ให้ที่ปรึกษาของพระองค์ และต่อหน้าพวกเจ้านายผู้ทรงอำนาจของกษัตริย์ และข้าพเจ้าก็มีใจกล้าขึ้น เพราะพระหัตถ์ของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าได้รวบรวมบุคคลชั้นผู้นำ
จากอิสราเอล
ขึ้นไปกับข้าพเจ้า
อาเมน
อาเมน.